สี่สี่
ดี มันก็คงจะดีนะเธอ ถ้าคนที่ชอบฉันคือเธอ คงจะดีอยู่ไม่น้อยเลย ลา รอให้ใครสักคนเข้ามา คนที่เขานั้นมามองมา ไม่ทำร้ายฉันเหมือนใครใครก็แต่ต้องรอต่อไป รอต่อไป ทนต่อไป ทนต่อไป ไม่มีใครเหมือนฉันจะอยู่ไม่ไหว มาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้ ยิ่งน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่อายวุ่นวายสักที
สวัสดีครับ
แปลกที่ฉันนั้นไม่กล้าจะบอกกับคนอื่นที่เขาเข้ามาตลอด แต่กับเธอทำไมรู้สึกแบบนี้ ยัง ฉันก็ยังไม่เจอสักที คนที่รักฉันดีๆมีอยู่ไหมจะต้องรออีกนานเท่าไหร่
ก็ได้แต่รอต่อไป
รอต่อไป
ทนต่อไป
ทนต่อไปไม่มีใครเหมือนฉันจะอยู่ไม่ไหว
มาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้ อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ได้วุ่นวายสักทียังมันรอที่ในที่ก็คงเข้าใจ ฟังในอารมณ์ของเธอมาชมจะแค่เท่าไร
เกิดมาทั้งที
ขออีกสักทีที่อยากมีความรักดีๆแต่ขอเป็นเธอเลยได้ไหม
ฉันก็ยังไม่รู้คนมีความรักที่เป็นแบบไหนถ้าเธอไม่อยู่ตรงนี้เธอมองตรงนี้เธอว่ากันไหมช่วยฉันหน่อยเธอช่วยมองฉันหน่อยอย่าไปมองบ่อยๆเธอช่วยมองฉันหน่อย
รักให้หน่อยได้ไหม นะ ฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายวุ่นวาย
เป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้า
ข้างหลังขอเสียงหน่อยครับ
แต่เธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้ อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายวุ่นวายสักที นี่ก็เป็นเพลงมาเป็นของพวกเรานะครับกับ โปรเจกต์ M
ครับผมก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ว่า
อะไรครับพี่หลุย
ทุกคนมารอตั้งแต่กี่โมง7 โมง เขารอใครอยู่
พี่โบ๊ทหรือเปล่า
หรือเปล่าขอเสียงให้โบ๊ทหน่อยครับ โบ๊ทมาก็ต้องมีขอเสียงให้โอ๊ตหน่อยครับ โอ้โห ล้นหลามเสียงล้นหลามมาก ชนทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอ้ยจะเอาเหรอ
เอาเปล่า
เอามา
มาดิ
ก็มาดิ